สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับชั่วโมงนี้นะคงไม่มีใครนะไม่รู้จักหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแห่งธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าท่านคือพระเกจิอาจารย์อันดับหนึ่งแห่งภาคอีสานหรือจะบอกว่าเป็นพระเกจิอาจารย์อันดับหนึ่งของเมืองไทยณช่วงเวลานี้ก็ว่าได้นะเนื่องจากวัตถุมงคลของท่านนั้น มีพุทธคุณสูงมากมีประสบการณ์รายวันนะครับออกข่าวโทรทัศน์ลงหนังสือพิมพ์แทบทุกวัน นะครับและมีนักเล่นหาสะสมวัตถุมงคลนะทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะเมื่อไหร่ที่มีการเปิดจองวัตถุมงคลของท่าน เพจศูนย์จองล่มทุกทีนะเพราะว่านักสะสมวัตถุมงคลนะในกลุ่มของหลวงปู่มหาศิลานั้นมีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับวันนี้ผมมีพระดีปีลึกสร้างน้อยแค่ สามพัน เหรียญนะครับและยังมีมวลสารเด็ดๆมาแบ่งปันทุกท่านในราคาที่จับต้องได้นะครับเพราะว่าในกลุ่มนะเล่นหากันตอนนี้องค์ละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะครับอย่างเช่นเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะเหรียญนี้เปิดกันที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะเขาก็เปิดกันที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ที่ผมได้มาวันนี้นะครับ จะเป็นรายการที่ สองจุดสี่ นะครับเป็นเนื้อสัตตโลหะนะสร้างน้อยแค่ สามพัน เหรียญเท่านั้นนะครับและนี่คือภาพมวลสารนะครับที่ได้หลอมรวมนะครับเป็นชนวนมวลสารในพระรุ่นนี้นะครับมีทั้งแผ่นจาน อักขระเลขยันต์จากพระเกจิอาจารย์ต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทย และที่สำคัญนะครับมีแผ่นจานอักขระเลขยันต์และวัตถุมงคลรุ่นเก่าของหลวงปู่มหาศิลาหลอมรวมอยู่ด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดู ใบรายการการจัดสร้างสักหน่อยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นอิติสุคโตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เขาจะสร้างด้วยกันทั้งหมดแปดเนื้อดังนี้นะครับ รายการที่ สองจุดหนึ่ง เนื้อทองคำสร้าง สิบเก้า เหรียญออกวัดเหรียญละ แปดหมื่นแปดพัน บาท รายการที่ สองจุดสอง เนื้อเงินสร้าง ห้าร้อย เหรียญออกวัดเหรียญละ สามหมื่น ไอ้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รายการที่ สองจุดสาม เนื้อนวโลหะสร้าง สามพัน เหรียญออกวัดเหรียญละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายการที่ สองจุดสี่ เนื้อสตาโลหะสร้างแค่ สามพัน เหรียญออกวัดเหรียญละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายการที่ สองจุดห้า เนื้อชนวนเก่าโบราณสร้าง สามพัน เหรียญออกวัดเหรียญละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายการที่ สองจุดหก เนื้อทองแดงสร้าง สามพัน เหรียญออกวัด เหรียญละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายการที่ สองจุดเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำสร้าง สามพัน เหรียญออกวัดเหรียญละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ สองจุดแปด เนื้อทองแดงผิวรุ้งสร้าง สามพัน เหรียญออกวัดเหรียญละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่นะครับที่ผมได้มาวันนี้นะจะเป็นรายการที่ สองจุดสี่ นะครับเป็นเนื้อสตาโลหะสร้างแค่ สามพัน เหรียญในโลกเท่านั้นนะครับราคาออกวัดอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแต่วันนี้ทุกท่านตั้งใจฟังนะ ผมจะให้ราคาทุกท่านนะเป็นราคาพิเศษนะที่ท่านจะหาจากที่ไหนไม่ได้นะเนื่องจากว่าในกลุ่มตอนนี้เล่นหากันเหรียญละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะฟังราคานะครับโอกาสมีไว้สำหรับคนที่คิดไวนะผมแบ่งปันทุกท่าน เก็บไว้ทำกำไรเปิดให้ที่เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามเหรียญ หนึ่งพันหกร้อย บาทจัดส่งฟรีผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับท่านไหนคิดนานนะคิดช้าน่าจะเห็นแค่กล่องเปล่าเหมือนเดิมนะฮะสำหรับเนื้อสตาโลหะนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยแร่โลหะธาตุถึงเจ็ดชนิดนะครับหนึ่งปลอดสองทองแดงสามเงิน สี่ทองคำห้าเจ้าน้ำเงินหกเหล็กเจ็ดสังกะสีนะครับซึ่ง โลหะธาตุทั้งเจ็ดชนิดนี้จะมีคุณวิเศษในตัวนะโดยเฉพาะปลอดนะเป็นโลหะธาตุซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกันกับเหล็กไหลนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวมีเทวดาอารักษ์มีฤทธานุภาพแก้และกันคุณไสยลมเพลมพัดได้ทุกชนิดนะครับและเจ้าน้ำเงินนะเป็นโลหะธาตุ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับมีคุณสมบัติในการดูดทรัพย์สินเงินทองและยังมีอิทธิฤทธิ์ในการป้องกันอาถรรพ์อาเพศต่างๆรวมทั้งป้องกันไสยเวทมนต์ดำต่างๆได้อีกด้วยนะครับเมื่อโลหะธาตุศักดิ์สิทธิ์ เหล่านี้นะทั้งเจ็ดชนิดนี้ถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันจึงกลายเป็นเนื้อสัตตโลหะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวและยังผ่านการปลุกเสกประจุอาคมจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพระผู้ซึ่งมีพุทธาคมเข้มขลังแล้วเหรียญเนื้อสัตตโลหะนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนท่านลองคิดเอาดูนะครับ สำหรับพิธีปลุกเสกนะของพระรุ่นนี้นะครับเขาปลุกเสกไปตั้งแต่ปีหกสามนะครับ ผ่านระยะเวลามากว่าสามปีเรียกได้ว่าเป็นพระดีปีลึกนะครับวาระที่หนึ่งปลุกเสกที่สวนสงฆ์แกเปะ ที่กุฏิหลวงปู่ศิลานะครับในวันจันทร์ที่สามสิบ เดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับวาระที่สองปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับณมณฑลพิธีสวนสงฆ์แกเปะวัดโพศรีสะอาดในวันจันทร์ที่ยี่สิบหกเดือนเมษายนปีพศสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โดยหลวงปู่มหาศิลาท่านเมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวนะครับวาระสุดท้ายนะครับวาระที่สามปลุกเสกพิธีใหญ่ณมณฑลพิธีสวนสงฆ์แกเปะวัดโพสีสะอาดในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยหลวงปู่มหาศิลาท่านเมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวอย่างเข้มขลังทั้งสามวาระครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดร่วมซื้อที่ดินและถมที่ดินและจัดซื้อจัดหาวัสดุก่อสร้างเพื่อก่อสร้างธรรมอุทยานนะครับลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับจะเป็นเหรียญพิมพ์ป่าตาลด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่มหาศิลาพิมพ์ยืนเต็มองค์อุ้มบาทอยู่ในท่าออกรับบิณฑบาตซึ่งจะมีพุทธคุณในทางเปิดโงเห้งเปิดโชคลาภเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดดวงให้ดวงดีและยิ่งเป็นเหรียญป่าตาลด้วยแล้วจะมีพุทธคุณโดดเด่นในทางมหาอุดคงกระพันชาตรีซึ่งต้นตำรับของเหรียญป่าตาลนั้นจะเป็นของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสุดยอดตำนานเหรียญเหนียวของเมืองไทยนะครับด้านหลังของเหรียญนะฮะก็จะออกแบบได้อย่างสวยงามนะจะเป็นรอยมือรอยเท้าของหลวงปู่มหาศิลาลักษณะของเหรียญพิมพ์นี้นะต้นฉบับก็จะเป็นของหลวงปู่พิบูลวัดบ้านแท่นสุดยอดเหรียญเมตตามหานิยมแห่งเมืองอุดรธานีครับท่านไหนอยากจะร่วมบุญเช่าบูชานะครับเหรียญอิติสุคโตเนื้อสัตตโลหะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระดีปีลึกนะของหลวงปู่มหาศิลาในราคาแบ่งปันเหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาทท่านไหนรับสามเหรียญ หนึ่งพันหกร้อย บาทวันนี้มีมาแบ่งปันแค่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนะฟังราคานะเหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีท่านไหนรับสามเหรียญ หนึ่งพันหกร้อย บาทจัดส่งฟรีนะครับมีแบ่งปันแค่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยท่านไหนไวก็ได้ไปนะส่วนท่านไหนช้านะก็น่าจะเห็นแค่กล่องเปล่าอีกเช่นเคยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะผมขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ